มันโอ้ปะตอง
โอ้ปะตอง
โอ้ปะตองเต็มเลยโอ้
โอ้
สิได้อี
เออมันเป็นปะตอง มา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 
เบิ้งสิได้ยังบ่เห็น
ไหน เห็นแต่
อ้าวไปเบิ่งผลงาน
ไป
บ่อยแล้วนะ
ไปบ่สิได้ปลาเดี๋ยวพี่น้องพุ่นน่ะ
ดู
ออดพุ่นน่ะ หลาย
สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคสาวติ๊กอีสานพ่อกระเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
พาพี่น้องมาหาอยู่หากินอีกแล้ว พามาลากปลาพี่น้อง
นี่ มากับ
หนองเล็กๆนี่
เจ้านายแม่เจ้านายผูกพากันไปสอนทางครูเด็กๆ
อืม
เนี่ยมาแล้วมาเห็นหนองน้ำ
คุณ ก็คู่นี่
ข้างทาง พี่น้อง ท่อทะลุไปหาเป็นสระหลวงสระหมู่บ้าน ตอนนี้มันแห่งขาดจากกันจากกันเลยพากันมาลากแย่ง
โอ้ปลาตอง
ที่ไหน โอ้ปลาตองใหญ่
โอ้ โอ้ไม่ได้ใส่หน้ามาผม ซิวตายเบิด โอ้ยปลาซิว
โอ้ยังบูเบิดเด้อหันยุ่มยับยุ่มยับอยู่หันดิ
ยัง ยังยังเพราะว่าเขากวนบาดนี้เอา ขี้เหยื่อใบไม้ออกแล้วเดี๋ยวเขาจะล่าอีกรอบนึงอยู่
เนาะ
โอ้ยปลาซิว
โอ้ซิวมีแต่แม่ใหญ่ๆ
ซิวมีตัวงามเลย
ซิว ซิวคักๆผมเป็นปลาขาวเลย อืม อยู่ในใบไม้อืม โอ้ยซิว
รอบ รอบสองก็แปลนดอกบัดนี้
รอบสองพายุ ขึ้นนี่
ปลาขาวปลาซิว มีตัวเดียวในปลาขาวที่เหลือจะเป็นปลาซิว
ที่เหลือปลาซิวเนาะ
ปลาขาวตัวเดียวนี่
นี่ โอ้ยังยุ่มยับยุ่มยับอยู่จ้ะพี่น้อง ลายอยู่ลายอยู่ เอาเดี๋ยวไปเบิ่งบาทต่อไปเนาะ
ที่ไหนพักมันอยู่ไหนดิ
มาพี่น้องมาลุ้นกันน้องนี่
ลากเลย ค่อยๆลาก
ปลาเกือบมันนอกน้ำเนาะ
ใส่ไปพุ่นเนาะ
ตามรัดเนื้อตามอย่ามันขึ้นฝั่งค่ะตาม
ไล่หลังให้เนี่ย
เออ
จะได้ไปเต็มหนองเนาะ ค่อยๆได้ตรงนี้นะ
เป็นขอบปูนเด้อในเทียน มันเป็นขอบปูน
ค่อยก่อนนะ
ถึงขอบปูนเลย
ห่านปลาตัวมันก็ตายห่าแล้ว
มันนอกน้ำ ไม่ยังไม่ยัง
มัน มันโอ้ปะตอง
โอ้ปะตอง โอ้ปะตองเต็มเลยโอ้
โอ้
สิได้อี
เออมันเป็นปะตองมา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 
เบิ้งที่ไหนยังบ่เห็น
ไหน เห็นแต่
ว้าว
มันมันยังลอยเมื่อกี้ส่วนเขาต้องหลายไหม
ว้า วพี่น้อง
โอ้ตัวน้อยเนี่ยเอาไปปล่อยเนาะ
อื ม
ไว้นี่กระตาย
อ๋อเจ้า
ตัวตัวตัวน้อยเดี๋ยวเราเอาไปฝากคุณเนาะ
อืมตัวนอกเป็นครับ
เอาไว้ฝากหล่นไง
ไปปล่อย
เคยเห็นอย่างนั้นเมื่อกี้
อีกน้อยมาป่าไปปล่อยเร็ว
ปลาคอเอ้ยปลาอย่างนี้
ว้าวพี่น้อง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 
ปลาหมอปลาหมอ
โอ้
เอาเอาคู่มาหน่วยหนึ่งหนึ่ง
ได้ลาบเลย
เอาเอาคุมาแยกปลาตองน้อยไปปล่อยเลย
เอาคู่เอาคู่น้อยมาเนี่ยคู่ม่วงค่ะ
ไปไป
เดี๋ยวเราจะเอาไปปล่อยฝั่งนู้น
ผู้พี่น้อง
อ๋อ
ป๊าดพี่น้อง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้โอ้
โอ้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 
อะไรอ่ะ
ปลาอะไรมาได้ตา
ปลาตองลูกบ้านเฮา
โอ้ยปลาซิวนี่เอาจังได้นี่
อืม
อ๋อแต่ซิว
ตัวน้อยเอาไปปล่อยเด้อ
เบิ่งกุ้งพุ่นน่ะ
กุ้งไหม
ที่ใด
กุ้งนี่นี่พุ่นน่ะเต็มเลยกุ้งมีแต่กุ้งนี่นี่
เต็มเลย
กุ้งนั้นเลย
ฮุบเอาซะเลยฮุบเอามือเรื่องเฮือน
พุ่นน่ะ
เพื่อนเออเอาเอาอันนี้ไปปล่อยก่อนนี่
เอาเอาเอา
เอาเอา
เราไปปล่อยห้องเฮาห้องเฮาก็น้ำเนาะเดียว
ใส่น้ำมาจังหน่อยนึง
เดี๋ยวมันนอกน้ำ
อืม
เอาปล่อยนี่แหละเนาะ
ให้นะให้นะ
มาปล่อยสระไง
นี่พี่น้องรุ่น
ใส่ถังไหม
เอาไปปล่อยเอง
รุ่นนี่สิเอาไปปล่อยเด้อจ้ะ
อ๋อกุ้ง
ที่ไปกับพี่
ที่ใด
เอากุ้งมาเลือกห้องเรา
นี่นี่
เอาเอา ขอบขี้เหงื่อขึ้นมาบอกเกณฑ์นี่นะ
กุ้งเต็มวัดนี่
นี่พี่น้องกุ้ง
กุ้ง
อืม กุ้งกุ้ง
นี่ปลาซิวกับปลาตองเอาปลาตองออก
บ่ต้องออกบ่ต้องออก
เอาอันนี้ไปปล่อยแล้วฮุบอันนี้มาเลือกเฮาเนาะ
พี่น้อง
เนาะ
แม่เลือกเลือกปลาตองน้อยออกก่อน อ่าถึงว่ามันคือบ้อนยุ่มยับยุ่มยับ
เอา
คุณยังบ้อนอยู่เลย
โอ้อันนี้ก็เลย
แล้วบอก
นั่นเด็กไอ้วุฒ
ฮะพี่น้อง
ไปเด็กๆเอาไปปล่อย
เอาเอาเอา
เอาไปปล่อยสิเอาไปสัตว์เพศสัตตาก่อนนะ
ไปไปปล่อย
ไม่ปล่อยฝั่งคุณพี่น้องฝั่งนู้นเป็นสระไง
เราก็จะกินที่มันโตใหญ่พี่น้องฝั่งผู้ผู้เพิ่นบอก
ว่าสะดุดีเลยเนาะสปิด
ไปไหม
<laughs> พี่น้อง ไปเด็กๆปล่อยกัน นี่แหละนี่
ถ้าปล่อยทีละคนได้ปะ
เนี่ยไปเพื่อถังเลยบอกไหม
นี่แหละเลาะลงนี่ นี่นะ
ไปเพื่อถังเลยบ่
ไว้ทางเลย <laughs> เอาไปเทลงเอาไปเทลงลูกนี่พี่น้องมันเป็น มันเป็น สระ เก็บน้ำของหมู่บ้านนะจ๊ะ ให้เด็กน้อยปล่อยปลากับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งทางพุ่นลากปลากันต่อจ้า
ขึ้นเทิงเลยบอกหรือว่าเอาขอบปูนนี่คือโอ้ปล่อยให้ต่ำวะ
เออ
ว้าวฟังยังอยู่ฟังยัง
รุ่นกันต่อพี่น้อง ปลายังปลายัง
ขึ้นมาเลย ยังไม่มา
ขึ้นเลย
สีเงินสีเหลือง
อุ้ยหนามมากินเลย
เสียละ
ป่ายังต่ำ
ทันบ่
โมลู ขึ้นมังเฮาอยู่
ทันบ่
ปะตง
ปะตองปะตอง
ตองกับกุ้ง
ปลาตอง
ปล่อยอีก
คือเก่ากุ้งอะไรฮะ
กุ้ง
กูกูใส่ปะตอง
ปลาตองกับกุ้งอะยะอีก
ไม่อยากปล่อยปะตองนะ
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
โอ้ปะตอง
เฮ้ยวุฒ
ลายคือเก่าปลาตอง
ดิไง
โอ้ย
อันนี้บ่ตำมือ
อยาก
วงเวลากุ้ง
เมื่อกี้นี่
ปล่อยอ่ะ
แม่แห้งสอนแห้งขึ้น
ไม่ได้ปล่อยลงมา
ให้คำมันขึ้นนิดนึงเนาะ
ไปเนี่ย
กุ้งซิวพี่น้องเนอะปลาตอง
ปลาตองใหญ่
โอ้ยบอกกุ้ง สงสารให้ออก
เมื่อกี้นี่ปลาตองน้อยไหมเนี่ย นี่ปลาตองใหญ่แล้ว
ปลาตองใหญ่เมื่อกี้นี่ก็ใหญ่
เอา
ที่ไรถังมาถังมาแล้ว
ลูก เอาทางมาใส่เอาทางมาใส่
ไม่ใหญ่สำนี้
ทางกุ้งอยู่นี่ทางปะตองอยู่หลังสติ๊ก
เอาพี่น้อง
ทางมาตองมันเนาะ
หลาย หลายคุบาทเลย
โอ้โอ้ จับยากปานพะไลจับปะตองนี่ก็ได้
อืมไปไปสิ
จับเอาใส่ในตัวตัวใหญ่ๆครับ
ตัวตัวใหญ่ใส่พี่
เอาเด้อ เอาเด้อ
ตัวน้อยจังมาใส่พี่เดี๋ยวเราค่อยมือเลือกอีกทีพี่น้อง
โดดเลยนะ พ่อไปที่ปลาบอล
ที่เป็น กุ้งกับซิวน้อยค่ะ
โดดบอลใช่ไหม
ถ้าเลือกอยู่นี่ค่ะบ่คือสิบ่แล้วง่าย มือเลือกเฮือนเอา
มันเด็กน้อยลุย
เอามาฮุบเลยเอามาฮุบเลย
เรียกยัง
เลือกปลาเร็วๆ
ว่าตัวฮุบมาเลยครับเอามาฮุบเลย
มาเลือกปลาเด็กๆ
คนมาซุปเลยเด้อ
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเก็บ
ฮือหญ้าแล้วพากันกวดอีกพี่น้อง
เข้าปะ เข้าปะ
มันฮุกเมื่อกี้นี่
โอ้ยหน่อยนึง
มันไปลี่อยู่ปลาค่ะ เปิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เปิดเอาหญ้าเอาหยังออกมานี่
นี่ปลาเข้มซ้ำบัดนี้
ปลาหยังปลาหยัง
อ๋อมันโดดแดงแดงอยู่
เกมช้า
ปลาดพี่น้องผู้
จักเอาแม่อีตามมันย่างอ้อมหุ่นนี่ค่ะ
โอ้ยลงน้ำพนา
พอย่านไอ้นี่มันจมเฮ้ย
หนึ่ง
มามาเบิ่งกันพี่น้อง
พวกน่ะอยู่ตรงนี้ก็ย่านแก้มช้ำเด้อขึ้น
แก้มซ้ำแก้มเขียว
โอ้ก้อนหินนี่ในเคียงก้อนนี้ก้อนมันไงนี่
มันยกมาแล้ว
<laughs>
แต่กูก็ไปกุมด้วยอีกแล้วจะบอกกูเลย เอาขึ้นตะฝั่ง
มาเบิ่งมาเบิ่ง
โอ้มันต้องไง
ปะตอง
ปลา
เลื่อยเลยตัวนี้
ปลาตองก็ยังอยู่อู้แห้งใหญ่ปลาตองก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
ไม่ได้แก้มช้ำ
อืม โอ้ยกุ้งกุ้งกุ้ง
โอ้
เข่งหน่อย
ปลาตอง
น้องแก้มซ้ำคือเห็นตอนนั้น
ตัว
โอ้
คือหลาย
น้อยปล่อยคือเก่าเนาะปลาตอง
โอ้เกมซ้ำตั้งกี่โดดตั้งหลายตัวบ่
โดดออกหมดแล้วบอก
ไม่ใส่
ดูดออกเบิดระเบิดในเคียน
โดดออกหมดแล้วบอกโดดไม่ไหว
มันออกฟอกขาด โอ้กุ้งไหม
โซนดีๆ โอ้ยจะได้คนมาซอยเลือกกุ้งเด้บัดนี้
โอ้ตัวนี้ อีกตัวหนึ่งตำตัวใหญ่เห็นไหมอันนี้บอก
ยังบ่ทันเนาะ
ยังบ่ทัน
พี่น้องปลาตองหลายอีดีน้องนี่
ตะตอง
เครื่องคู่หรือมีแต่ปลาตอง
ครับมันกุ้งไงพูดอะ ตัวนี้
กุ้งกุ้งกุ้ง
จังได้กับกุ้ง
เขียนซาซิมิ
ว้าจ้ะ
<laughs> มุมรถ อันแหละหุบไป เอาขี้เหนียวออกจังหน่อยแล้วหุบมือเลือกอยู่บ้านเลย พี่น้องรุ่นอีกจักบาทสองบาทก่อนเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันจะได้หน่อยได้หลายสำใดจ้า
โอ้ยกระตองลึก
มารุ่นอีกพี่น้อง
ตัวนี้ใหญ่
สิได
นี่ดิ
แห้งบาดเท่าไรแห้งใหญ่
มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆพุ่นอ่ะ
โอ้ พี่น้อง
มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
โอ้
กุ้งกุ้งเขาบ่อยากมีบาดนี่หรืออยู่ทางนาเคน ทางฝ่ายบ่มีดิกุ้ง
บ่บ่มีฮะ
ปลาดปลาตอง
มึนเนาะ
ผู้ยังขึ้นบึ้มบั่มบึ้มบั่ม
โอ้ ย
ตำคางแตกเด้อ
นะปลานินว่าหลายๆหาก็เห็นตัวเดียวนี่ปลานินน้อย
อืม
เอา
เอ้า
เอาโดดตาม อุ้ยหลายอีหลีน้องน้อยๆนี่พวกโพปะตอง
พ่อเราบนนไปเอาหนองขึ้นบอกปลาตองนะ
เอาเครื่องมาดูดตรงนี้นะ
อันนี้ก็ฮุบลงแล้วนะ
เป็นบ้านเฮาแล้วเพิ่นเพิ่นเหมาดูดแล้วนี่
แม่น
ปลาตองหน่อยปลานี่บะ
พี่น้อง
ต้องหลายพัน
มันยังบ้อนบุ้มบั่มบุ้มบั่มอยู่หูหู
นี่นะ
ป้าน้องซ้ำซ้ำเห็นนี่เลยพี่น้องน้องค่ะ
เอ๊ะ
เอาทิ่มลง
ไปห้ามันก็สิขาดวังเลยฮะดิ
พอละ
โอ้ยมันมันหลายอีหลี
พอแล้วปะ
เอาอีกอยู่บ้านี่
อืม
ปลาน้อยนี่
ตรงนี้ เออ
มาพี่น้องมาเบิ่งผลงานกันสิพากันเมื่อแล้วจ้ะพอละ ถ้าถามว่าลากได้อยู่บ่ได้เรื่อยๆน้องน้อยๆนี่แต่ว่าพออยากพอกินแล้วจ้ะ
น้องน้อยๆนี่ โอ้ยลื่นทำถังล้มแต่ละเนาะ
จับเจือจับเจือตาม
เลยแบบ
พี่มาที่ซะครับ
มาเบิ่งผลงาน
ไป
ปล่อยลงน้ำ
<laughs> ไปบ่สิได้ปลาเดี๋ยวพี่น้องพุ่นน่ะ
ดู
อ๋อพุ่นน่ะ หลายอีหลีปลาค่ะ
ไปเลย
ล้างพอดีล้างไปในตัวเลย
ล้างไปในตัวเลย เอ็ดอย่างกินพี่น้องนอกเหนือจากลาบ เอ็ดปลานั่นเนาะ
หาก็เห็นเนื้อปลาไอ้นี่ตัวพวกนี้
ทำลูกชิ้นเหรอ
ปลาอย่าง ทำลูกชิ้นทำ อย่างนะปลาอย่างนะปลาแผ่นโอ้บ่แม่น ปลาพี่สัง
มันทอด
เออนั่นมัน
ว่าหลายโพด
ปลาเฮ็ด
ทอดปลาเฮ็ด โอ้พี่น้อง เป็นสิบเป็นสาวปลาตรง ดูดมากัน
มา
ไปนั่งแย่งละ
พากันเมื่อแล้วพี่น้องมาเน่ โอ้โหคุ้มค่าเลย
เช็ค
คุ้มค่าคุ้มค่า
มาเอาของขึ้นรถเร็วๆ
กลับบ้านแล้ว
บ้านแล้ว
ตัวจะแรกของเลยก็เป็น
ตัวน้อยๆหาเอาปล่อยบอกเคนมีอีกตัวนึงหาน้อยๆค่ะ
ไหน
นั่นแหละ
มาจากไส
มาแต่ทีแรกถึงยังบ่ได้
ยังไม่ได้
ตัวบ่ได้บ่บาดที่แตก
อืมไปเก็บจ้ะ
อ่าตก
ปลาโตงทั้งนั้นเลย
ปลาโถล้วนๆเลย
หมด
สาวขึ้นอีกรอบด้วยหันตาม น้อง
ปลาตอง
ตรงกระตรงใหญ่เด้อ ถือว่าใหญ่ไส้นี่
เสียงคือรถเราเลยนายมาวะนี่
สงสัย
เอา
เสียงเจ้าเจ้ามาเด้อก็นี่พี่น้อง กุ้ง แต่ว่าหาเอามือทั้งขี้เหยื่อเลย กุ้งกับซิวนี่เด็
เต็มตา
ถูก
บ่มีเวลาเลือก
มันมีเวลาเลือกสิพากันซอยมือเลือกซอยกันเลือกจ้ะพูดดิ
นี่คน คนเลือกมาค่ำแท้
อืม
ก็ได้แบบ
เป็นโนนไปเมือเลย
ไป
เอาเนาะโอเคเนาะพาพี่น้องเมือเนาะ
ขอกลับบ้านเอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ใครจะเมื่อน้ำพ่อไปแม่